พี่ เดี๋ยวนี้ร้านเติม Robux ราคาถูกเนี่ยมันหาซื้อกันได้ที่ไหนเนี่ยนั่นดิเอ้าไอ้สัตว์กูถามมึงมันมีนะครับพี่ เอ๊ะ มึงใครเนี่ย เสือก มันโดนใจเอาตัวนี้เลยน้องพี่ว่าร้านนี้น่าจะดีราคาน่าจะถูกแต่พี่ฟังผมก่อนนะครับ ร้านของเราเนี่ยถูกจริงๆเสือกเอ้ย ท่านผู้ชมครับ เชื่อผมเถอะครับร้านของเราเนี่ยบริการดี บริการไวราคาถูกจริงๆไม่มีโกงของแท้ของดีต้อง LemonShop ครับ LemonShop ร้านบริการรับเติม Robux แถมยังมีบริการกด game pass rate 6ไม่ว่าจะเป็นแมพ Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมาย เฮ้ย ไม่จริงนะ ร้านดีๆอย่างนี้ พี่เอาไปแอบไว้ไหนตั้งนานโอ้ พระเจ้าช่วย LemonShop
และโย่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพี่ก็จะมาขอบคุณน้อง fan art นะครับที่วาดมาโคตรสวยนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับที่น้องเขาวาด fan art ส่งมาแล้วก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมพี่ก็จะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีคนที่3นี่ที่จะได้รับ 800R จากกิจกรรมแจก 800R ทั้งหมด10 คนนะครับตอนนี้ก็เป็นคนที่3นะครับที่จะได้รางวัลจากพี่ไปน้องคนที่ได้ก็คือยึบนี่พี่ก็จะขึ้นรูปให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาเล่นกิจกรรมกันนะครับแล้วก็พี่ก็ขออวยพรนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับที่น้องได้รับรางวัล 800R ไปนะครับหวังว่าน้องจะเอาไปใช้สิ่งที่มีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมหรือว่าอยากได้ 800R เหมือนน้องคนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเข้าไปดูที่คลิปหน้าช่องพี่นะครับกิจกรรมแจก 800R แล้วก็ทำตามกิจกรรมกันนะสำหรับวันนี้ก็เฮ้ยยังไปดูคลิปกันก่อน let's go เอยโยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผมออยนะครับซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมพี่จะมาเล่น map horror ใน map Roblox นะครับซึ่งเราจะสวมบทบาทเนี่ยเป็นพนักงานเซเว่นนะครับหรือพนักงานร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กะดึกนั้นครับเพียงลำพังนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าฆาตกรโรคจิตเนี่ยออกอาละวาดตอนคืนนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยครับ Let's go กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผมออยยินนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับแมพ horror ใน Roblox นะครับท่านผู้ชมซึ่ง ชิบหายคนกลัวผีต้องมาเล่นเกมผี จะกรี๊ดนนท่านผู้ชม ไปไปไปพนุ่มเปลี่ยนกะกันไป เอ้ย ถึงเวลาของฉันแล้วถึงเวลาที่ฉันทำงานแล้วนายออกไปได้แล้วเพื่อนอ๋อโอเคโอเคขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่มาเปลี่ยนฉันนะฉันรู้สึกเสียใจว่ะที่ได้ยินข่าวนะได้ยินข่าวยังไม่มีฆาตกรมันแค่กลางคืนเท่านั้นแหละแล้วกลางคืนมันก็ผ่านไปเข้าใจไหม มึงคุยอะไรกันนักหนาเนี่ยกูจะเล่น ค่อยเจอกันใหม่นะถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่เฮ้ยมึงพูดเป็นลางนะเนี่ยเอ้ย มึงพูดเป็นลางเนี่ยนะไอ้ชายเดี๋ยว ไปแล้ว กลับไปที่ด้านหลังและนับเวลา เทตอกบัตรขอปิดประตูก่อนกลัว เข้ามานะไอ้ชายเฮ้ยเบงน่ากลัวเปิดประตู เจออะไรไหม ตอกบัตรอยู่ไหนนี่ไงตู้ตอกบัตรปักเวลาที่เราจะต้องเริ่มทำงานแล้วสินะ มา ฉันคิดว่าฉันควรเพิ่มชั้นวางของนะ ไอ้เมื่อกี้มึงก็แบบ ออกกะมึงไม่เติมของเลยอะ ตายโว้ย ไปไม่เติมของที่มีประสบการณ์ด้านการทำงานอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนี่ ความไวแสงด้วยความไวแสงอย่าไปกลัวท่านผู้ชม แค่กะดึกฆาตกร ไม่กลัวอะไรเนี่ยก็บอกให้เราเติมเชลฟ์ที่วางของนะครับเพื่อที่จะเตรียมร้านเพื่อขายของนะครับไม่เดี๋ยวท่านผู้ชมเลยอีก2เชลฟ์เท่านั้นรีบเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมตอนนี้พี่เติมของเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ ดูให้เราทำแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจมีรถมาจอด เฮ้ย ป้าสวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับโอ้โห ครับเชิญครับป้ามาทำอะไรอะซื้อของเหรอแอบหยิบอะไรออกไปหรือเปล่า ว่าไงครับ5 บาทครับยอดรวมของคุณ ใจร้อนนะอีแก่เขาบอกฉันต้องหาผู้ประกอบการเกี่ยวกับประสบการณ์นี้ฉันจะฟ้องผู้จัดการของเธอฟ้องเลยครับกูไม่อยากทำงานเหมือนกันไอ้เหี้ยกูทำงานคนเดียวกะดึก โอเคคิดตังกระชิง ป้าไม่ปิดประตูละป้า โอ้ยมันกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นมันน่ากลัวป้าโธ่ อยู่คนเดียวด้วยไงประเด็นอะทำอะไรต่อมีใครไม่โอ้โห กูตกใจหมดไอ้แก มึงซื้ออะไร มึงรีบซื้อเลยสวัสดีครับเชิญครับนี่พูดในใจพูดในใจนะท่านผู้ชมอย่าลอกเลียนแบบนะ ลุงยืนมองเชลเหมือนป้าอีกแล้วนะทำอะไรลุง ทำอะไรระดับ โอเค ช่วยเหลือลูกค้าทำอะไรครับเอ้ยต้องการอะไรให้ผมช่วยไหมครับขนมนี่7 บาท 99 สตางค์ตังเอามารีบคิดแล้วรีบไปรีบไปเลยนะไอ้แก่กูจะปิดประตูพวกมึงนี่ไม่ชอบปิดประตูกันบ๊ายบายลูกค้า ด้านนอกไม่น่ากลัวจัดเลยท่านผู้ชมแล้วรถห่าอะไรมาอีกเนี่ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยผีปะเนี่ยเดินทะลุรถเลย น้องสาว เดินทะลุประตูปะเนี่ยถ้าเดินทะลุประตูเนี่ยพี่วิ่งเลยนะ เกือบแล้ว และต้องการอะไรครับคุณลูกค้า เติมน้ำมันเหรอ อ๋อเสื้อสีแดงนั่นมันทำงานที่นี่เหรอ ใช่ครับใช่คุณพูดถึงใครครับพนักงานใช่ไหมงานที่เปลี่ยนกะกับเราหรือเปล่าท่านผู้ชมฉันพูดภาษาอื่นไหนผู้ชายใส่เสื้อแดงที่เดินไปรอบๆที่นี่ ใครอะกูคนเดียวเนี่ย มันมีกูคนเดียว ใครเดินรอบๆไอ้นี้ to be นั่นกูบอกแล้วกูอยู่คนเดียวกูทำงานคนเดียวนั่นเนี่ยในกะเนี่ยมั่วหรือเปล่าก็คือมาพูดให้กูกลัว มาพูดให้กูกลัวแล้วกูทำงานคนเดียวแล้ว แล้วมาพูดให้กูกลัวได้ไงวะเนี่ย กูยังบอกกูทำงานคนเดียวแล้วใครใส่เสื้อสีแดงเดินรอบๆนะ ใครใส่เสื้อสีแดงเดินรอบๆเช็คก่อนกูเช็คก่อนเผื่อแม่งแอบอยู่ในร้านกูเฮ้ยใครว่าใส่เสื้อสีแดง เอ้ยตกใจ พี่ตกใจลูกค้าทุกคนไม่ได้นะท่านผู้ชมคุณตำรวจ สวัสดีครับเชิญครับ ว่าไงครับคุณตำรวจได้ฟังอยู่ในวิทยุอะตอนขี่รถมาทำงานอะมันน่ากลัวเหมือนกันนะ ให้ฉันระวังตัวโอเคโอเคโอเคเอาน้ำมันเนี่ยไอ้พวกโจรแม่งเลงจริงๆคุณนักสืบ เอ้ยบิน report โอเคโอเคโอเค น่าเกลียดมากฮะ เฮ้ย เสื้อสีแดงเดี๋ยวนะ ผู้ชายใส่เสื้อสีแดง อยู่แถวนี้หรือเปล่าเขาบอกมันเดินรอบร้าน ป้าเอ้ยมึงเป่าไปที่พนักงานปั๊มน้ำมันด้วย โอ้ย พระเจ้าช่วยโอ้ยพนักงานสีแดงกูโทร เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณทำอะไรเฮ้ยนี่คุณทำอะไรอยู่โทรดิเฮ้ยโทรอย่าเข้ามานะคุณต้องการอะไรคุณทำอะไรเนี่ยจะมาที่นี่ทำไมไปเถอะไปโทรหาตำรวจตอนนี้ทนายไม่รีบไปผมไม่ต้องการมันเฮ้ย ต้องการ ใครไม่ต้องการ ฉันต้องการตำรวจ ไม่ใช่นายป้าเอ้ยฉันจะเจอกันอีกเร็วๆนี้ เฮียมึงมาหลอนกูแล้วมึงก็ไป ไอ้บ้าเอ้ยแล้วกูอยู่คนเดียวด้วยแล้วไปไหนมึงจะมาอีกไหม มึงมาอีกเหรอมาดิ มาดิมึงจะมาไหน มาทางไหน สิ่งที่ฉันต้องเผชิญในช่วงเวลากะกลางคืน นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ยตอนคืนนี้ฉันต้องเจอ โอ้ย7.50 บาท ค่าแรงแม่งก็ได้น้อยไอ้ห่าเอ้ยแล้วกูต้องมาเจอคนข้างด้วย ไอ้กูอยู่คนเดียวด้วยไง เห็น ภายหลัง ในเวลากลางคืน ที่ต้องเจออะไรอยู่วะท่านผู้ชม บอกให้พี่หยิบไม้กวาดโอ้ บ้าเอ้ยภายหลังในเวลากลางคืนแล้วนี่ไม่ใช่ไม้กวาดในค้อนถูพื้นถูพื้น ใจทำงานตั้งใจทำงานทำงานด้วยความเร่งรีบเร่งรีบมันบอกมันจะกลับมาอีกครั้ง กูไม่ยอมให้มึงกลับมาหรอกกูเคลียร์ร้านกูก่อนทำความสะอาดร้านเนอะไปเรียบร้อยทำความสะอาดร้านเสร็จก็มายืนต่อ ในเคาน์เตอร์ น่ากลัวชิบหายเลยท่านผู้ชมเงียบจังเฮ้ยมีรถมา รถมาคุณตำรวจไหมเนี่ย ใครจะลงมาท่านผู้ชม เพ่อหนุ่มเสื้อขาว เสื้อขาวพาเสน่ห์ มาสวัสดีครับเชิญครับ ตามบึกด้วยนะเนี่ย มากลางคืนคนเดียวไม่น่ากลัวเหรอพ่อหนุ่ม กล้ามโตด้วยไปยืนหน้าน้ำซื้อเบียร์ปะเนี่ยเพื่อน กินเราวะกินเราได้เนี่ย เอาเด้ นี่หน้าตา เมาใช่ไหมนี่เมามาแน่นอนนี่เอาน้ำเปล่าท่านผู้ชมอ่ะคุณต้องการให้ฉันช่วยอะไรครับ จ่ายมาเร็วคุณผู้ชาย มีแบบโรคจิตรออยู่ จะรีบไปปิดประตูความหมายอ่ะไปเลยไปเลยไม่ต้อนรับ ตอนไหนแม่งจะเลิกงานวะเนี่ยแม่งนานแล้วนะฉันต้องล้างถังขยะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยแล้วกูต้องออกมาด้านนอกด้วยนะ หนึ่งอัน พนักงานทำงานดีเด่นค่าแรงน้อยกูก็ไม่กลัวไปโยนที่ถังขยะ เปิด ตู้ ตู้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรถกูตกใจรถตัวเองกูนึกว่ารถฆาตกร ท่านผู้ชมอย่านะเว้ยเดี๋ยวท่านผู้ชม ตอนนี้คือเราเคลียร์ลูกค้าเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็เวลาผ่านไปเรื่อยๆแล้ว ช่วงนี้มันเงียบเหงามากเลยอ่ะลูกค้าก็มากันเรื่อยๆเลยเอ้า กูได้พักบ้างเถอะ ไป ชมนายทุนที่ไหนมาเฮ้ยไปไหนอะ ทำอะไรอะในห้องน้ำพ่อหนุ่มระวังโจรนะไม่ปิดห้องน้ำด้วยไงประเด็นอะ กูต้องไปเช็ดขี้มึงไหมเนี่ย สวัสดีครับเชิญครับคุณผู้ชาย ได้รับอะไรครับฉันอยากจะไปใช้ห้องน้ำของคุณแต่ห้องน้ำดูน่าโอ้ย มันดูน่าเกลียดอะไรล่ะคุณลูกค้า ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดให้ทำความสะอาดให้ก็ได้วะ ป้าเอ้ย โอ้ย ลูกค้าเนี่ยมันก็เรื่องมากตั้งแต่ละคนเนี่ย ฮะ แดกอะไรก็กู แม่งยิ่งมีโจรอยู่ อย่านะ อย่านะเว้ย ล็อกประตูก่อนเลยขั้นแรกเปิด แม่งเน่าจริงด้วย ทำงานด้วยความว่องไวทำงานด้วยความว่องไว เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ย แม่ง มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยนายอย่าเข้าด้านหลังฉันอย่างนี้ดิ ฉันกลัวจริงนะโอ้ยคุณเป็นบุคคลแปลกประหลาดด้วยเนี่ยเฮ้ยอุ้ยแม่งหายไปไหนแล้ว อุ้ย แม่งหาย เฮ้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แม่งคนเข้าห้องน้ำอยู่ดีทำความสะอาดอยู่ดีแม่งมาเข้าด้านหลังกันเฉยเลยอุ้ยพี่ละเสียวตูดวาร์ป โอ้โหขนตูดลุกเลยเมื่อกี้ ไอ้ชิบหายเอ้ยทำไมร้านมันดูเงียบๆแปลกๆวะท่านผู้ชมโอ้ยมันมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มึงอย่าเข้ามานะคุณรีบออกไปนะฉันจะโทรหาตำรวจ ไอ้เหี้ยมันเข้ามาอยู่ต่อหน้ามึงแล้วมึงจะโทรหาตำรวจ คุณไม่ได้ยินข่าวเหรอฮ่าฮ่าฮ่าฉันทำให้คุณเสียใจทั้งหมดนี่ แล้วมึงมาขู่ กูนะ กูจะจำไว้ ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ยอมโทรหาตำรวจสักที ป้าเอ้ย อุ้ย อุ้ย ผู้ชม เขาบอกให้เราไปสำรวจสิ่งที่เกิดขึ้นด้านนอกมันคืออะไรอะ อะไรไฟไหม้เหรอ อุ้ย อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ อ๋อ What the did you อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ มึงมีอะไรกูทำพอมึงอะไอ้เหี้ย เข้าไปในร้านเข้าไปในร้านกูปิดประตูกูปิดประตูไอ้สัตว์มึงมาดิเมื่อกูปิดประตูมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยชีวิตจริงกูโดนปล้นไปแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ฉันโทรหาตำรวจตอนนี้แม่งจะฆ่ากูไอ้เหี้ยแม่งบ้าแล้วกูจะโทรอยู่ตรงไหน กูโทรตรงไหน ตรงนี้โทร หาตำรวจเลยเฮ้ยบ้าเอ้ย ครับคุณตำรวจผม แน่ใจเลยครับเจอมากับตามันวิ่งไล่ตูดผมเลยตั้งแต่ไปเช็ดห้องน้ำแล้ว แต่จะส่งอุ้ยตอนที่ไปหาคุณแต่ไฟดับ ชิบหายแล้ว ไม่นะไฟดับโอ้โหต้องไปซ่อมกล่องไฟ แล้วกูต้องไปซ่อมกล่องไฟตอนนี้เนี่ยนะ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยมึงจะเอาอะไรกูนักหนาว่าชีวิตเนี่ยมึงฆ่ากูมึงฆ่ากูดิ กูไม่อยากทำแล้วงานเซเว่นเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคโอเค โอ้ยเหมือนว่ามัน ต้องเป็นไอ้คนร้ายมา ตั้งใจทำแน่ๆเลย โอ้ยคิดว่าฉันควรซ่อนตัวจนกว่าตำรวจจะมานะเพื่อป้องกันฉัน แล้วกูจะไปซ่อนตัวไหนวะซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำมันบอกให้ซ่อนตัวภายใน30วิ ซ่อนตัวภายใน30วิ อยู่หรือซ่อนตัวในห้องน้ำ ซ่อนตัวดิบ้าเอ๋ยจะอยู่ทำเหี้ยอะไรมันบอกจะมาฆ่ากู3 2 1ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ นักฆ่า ถูกตำรวจจับกุมและคุณตัดสินใจที่จะลางานที่ปั๊มน้ำมัน ไปตลอดไป โอ้ท่านผู้ชม โอ้ โอ้ จบแล้ว แม่งจบสักทีท่านผู้ชมสุดท้ายพี่รอดนะครับท่านผู้ชมโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยไอ้ฆาตกรโรคจิตพระเจ้าช่วยกล้วยทอดถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าใครอยากเข้าร่วมเล่นกิจกรรมอย่าลืมนะครับพี่มีกิจกรรมแจก 800R ตอนนี้แจกไปแล้วนะครับ2รางวัลนะครับเหลืออีกทั้งหมด6รางวัลเฮ้ยหรือ7วะ8ดิท่านผู้ชมเพิ่งแจกไป2รางวัลเหลือตั้ง8รางวัลนะครับถ้าน้องอยากเป็นส่วนร่วมใน ช่องพี่หรืออยากเล่นกิจกรรมด้วยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับหัวใจจะวายไอ้บ้าเอ้ย